ทุกคนครับ
เฮ้ย
เกิดเรื่องกับเจ้าพริกแห้งของเราซะแล้วครับ
เป็นไง ชาร์จไม่ติดเหรอ
ทุกคนคะ ในที่สุดก็ต้องพาพริกแห้งมาเข้าโรงพยาบาล
หลังจากเดินทางด้วยกันมาหลายทริปนะฮะ
ต่อไปนี้นี่คือการรีวิวรถสตาร์ทไม่ติดแล้วไปเที่ยวอยู่ทำยังไงดี ในกรณีที่เราใช้รถนิสสัน นี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่ามันแบบพอดีเป๊ะมาก เลยต้องแบบว่าอยากจะบอกทุกคนนิดนึงว่าแบบเฮ้ย แล้วรถเราสตาร์ทไม่ติดรถเสีย นอนอยู่โรงแรม อยู่เฉยๆลงมาจากโรงแรมรถสตาร์ทไม่ติดทำไงดีอะไรเงี้ย เผื่อว่าคนอื่นจะแบบว่า เจอปัญหาเดียวกับเราตอนนี้ แต่ enjoy แอบสงสัยนะว่ามันเป็นเพราะ enjoy หรือเปล่า
ห้องพักของเราวันนี้ที่เชียงใหม่ ราคาเท่าไหร่รู้ไหม ให้ดูให้ดูก่อนและให้เดาครับผม สองเตียงมีโต๊ะนั่งทำงานด้วยนะฮะ มีทีวีด้วย ขาวสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ นี่ อยู่กลางเมืองเชียงใหม่ด้วย เอนจอยเขาจองมาครับ ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเอง โอ้ ถูกมากเลย จริงๆ เห็นโปรโมชั่น สี่ร้อย บาทด้วยซ้ำ แต่ห้องมันหมดแล้ว สี่ร้อย บาทอะก็เลยแบบได้ห้องนี้นะ เพิ่มมาอีกนิดเดียว โอเค อยากรู้ว่าห้องพักที่พักเราชื่ออะไรใช่ไหมครับวันนี้ นี่ชื่อนี้ครับ คาเมะเชียงใหม่โฮสเทล อ๋อ มี cotton bud ให้ด้วย
เออที่นี่เขามีอาหารเช้าด้วยนะ ถ้าแบบถ้าซื้อพร้อมอาหารเช้าจะราคาหกร้อยเก้าสิบอาหารเช้าก็เป็นแบบเหมือนแบบทำเป็นแบบคล้ายๆเป็นโต๊ะอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นอาหารเมือง
ลืมบอกมีค่ามัดจำกุญแจด้วย
อ๋อใช่ค่ามัดจำกุญแจห้าร้อยบาท แล้วก็ข้างล่างมีคาเฟ่ด้วยนะ
คาเฟ่สไตล์ขาวๆ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
คาเมะคาเฟ่
มีให้เช่ามอไซค์ด้วยเอ้ยสงสัยที่จอดอยู่ข้างล่างแน่ๆเลย
ใช่ที่เอง ใช่เราได้คิดว่าแบบเฮ้ย เป็นมอไซค์ของคนมาพักทำไมเยอะจังไม่ใช่เป็นมอไซค์ของแบบร้านเช่าอะไรเงี้ยแต่ว่าราคาต้องไป ไปถามนะอาจจะแบบแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็ได้อาจจะแบบไม่ตรงกับในเนี้ย
อืมอันนี้มันโปรโมชั่นไง
ใช่ค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาท
อืมแต่อาจจะไม่ใช่ราคานี้ไงอืม
เพิ่งมาถึงเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินสักหน่อยดีกว่าเดินไปครับผม จากจุดที่เราพักนะครับ อยู่ใกล้กับประตูช้างเผือกเดินไปประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้ครับประมาณนั้นแหละ
นี่ครับทุกคน มากินตรง อะไรนะ Food Center Area ของเชียงใหม่ ตรงไปเนี่ย ประตูช้างเผือก อาหารน่ากินเพียบเลยว่ะเดี๋ยวดูข้างหลังผมดิ มันจะมีร้านหนึ่งเป็นสุกี้ คนต่อคิวเยอะมากอะ
คืออยากกินร้านนี้นะ แต่ว่าโอ้โหคนเยอะหาที่นั่งไม่ได้เลยครับ
เยอะไหมเยอะมาก <laughs> ไม่กล้าต่อเลยคือมันนะโอ้โหรอคิวนานมาก
ก็เลยเลือกกินอะไรง่ายๆ
ลืมถ่ายจนจะหมดแล้วสั่งหมูสะเต๊ะมาด้วย <laughs> ตอนก็ขนมผักกาด
อืมผัดขนมผักกาด
อืม หมูต้มด้วย
น้ำส้มอะไร
ดูถ้าจะหิวนะฮะช่วงนี้
ใช่ค่ะอะโวคาโดปั่นก็ยังกิน กำลังชั่งใจอยู่เอ้ย อ่าน้ำส้มแล้วกัน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆอะแผนคือเราอยากจะไปนอนบนเขาครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปเที่ยวกันต่อกันนะ
ที่พักของเรา วันนี้
ขากลับนะครับ ผมถือโอกาสถ่ายบริเวณด้านหน้า
คาเมโฮสเทล
โฮสเทลที่เราพักคืนนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นโฮสเทลเล็กๆที่ราคาประหยัดใช้ได้ดีเลยครับ เช้าวันต่อมาครับ เก็บของแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งใจว่าจะวันนี้จะขึ้นไปนอนบนเขาและหาวิวสวยๆกางเต็นท์นอนนะฮะ แต่ว่าเรื่องมันมาเกิดตอนเช้านี่แหละครับ
ห้าโมงครับ อ๋อ เฮ้ย ไปหมดได้ไงอ่ะ
What?
ชาร์จไม่ติดเหรอ ทุกคนครับมันสตาร์ทไม่ติดอะทำไงดี เงียบเฮ้ย
โอ้หนักกว่าเดิม
เกือบได้แล้วแต่ไม่ได้
อืม
เราเลย
รอ
ทำไงดีครับ
enjoy โทรไปแล้วที่ศูนย์ NISSAN CHIANGMAI อืมเดี๋ยวเขาจะ ประสานงานช่างที่อยู่ใกล้ที่สุดมา
โอ้ยรถก็สตาร์ทไม่ติดทำไงดีเนี่ยตก
แต่ว่ายังดีที่มันแบบ
ตกใจเลยอะ
ที่มันแบบว่ายังไม่ได้ขึ้นเขาไง
เออถ้าเป็นบนเขายุ่งเลย
เออถ้าเป็นบนเขานี่ยุ่งของจริง
นี่ยังดีแบบ อยู่ในเมืองยังโทรหาศูนย์นิสสันได้
ใช่อย่างเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่ยังแบบว่า
เอาละ ลองลองอีกทีไหม
มีความผิดปกติเกิดขึ้นตอนที่เรายังอยู่ในเมือง
ไม่ได้ละเงียบ อ๋อเปิดไฟได้ว่ะแต่สตาร์ทไม่ได้ว่ะ
อืม
แค่เปิดเฉยๆอะ เปิดได้เฉย
ที่สตาร์ทมีปัญหา มีไฟแปลว่าแบตเตอรี่มี
เออใช่ ใช่แบตเตอรี่มี
อืม สรุปว่า
เหมือนกัน
เมื่อกี้ศูนย์ที่ศูนย์เขาโทรมานะเป็นคนประสานงานเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาถามว่าเราแบบว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแบบว่าเกินหกเดือนไหมถ้ายังไม่เกินหกเดือนเนี่ยเขามีแบบบริการฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะ
อ่า เหรอ
อืมหนึ่งครั้ง
คือช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ช่วยเหลือแต่ทีนี้ไม่แน่ใจต้องเราต้องโทรเช็คโทรเช็คก่อน
โทรเบอร์นี้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนิสสันมอเตอร์สวัสดีค่ะเวลายินดีให้บริการค่ะ
ครับผม ครับผมพอดีว่าอยากให้ขอความช่วยเหลือนิดนึงครับพอดีรถสตาร์ทไม่ติดอะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่เชียงใหม่อะครับ
ค่ะยังไม่เคยใช้บริการรถเสียนะคะ
ใช่ใกล้ๆกับ สนามกีฬาเทศบาลเชียงใหม่
ใกล้สนามเทศบาลกีฬาเชียงใหม่นะคะ
ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นบริการลองส่งช่างตรวจสอบระบบสตาร์ทพ่วงแบตดูก่อนนะคะ
อ่า
ส่งช่างดูแลฟรีค่ะ ไม่มีค่าบริการ
แต่ว่าหมายความว่าไงฮะ
ถ้าติดยังไงเดี๋ยวค่อยยกต่อเนื่องอีกทีหนึ่งนะคะ
หมายความว่า
เดี๋ยวมาที่นี่
อ๋อเดี๋ยวมีช่างมาป่ะครับ
ส่งช่างไป ซ่อมให้ก่อน ถ้าซ่อมไม่ได้ค่อยยกค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
ค่ะเดี๋ยวเผื่อแก้ไขได้นะคะ ให้ช่างไปดูก่อน
ครับผม ได้ครับ
ส่งช่างดูแลฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการนะคะ
อ่าฮะครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
จะโทรกลับนะคะ
โอเคครับผม
ขอบพระคุณที่ใช้บริการนิสสัน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ว้าว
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 เดี๋ยวมีช่างมา
โอ้สุดยอด
อ้า
เพิ่งรู้ว่ามีบริการแบบนี้เนี่ยดีนะที่โทรไปแล้วแล้วที่ศูนย์เชียงใหม่เขาบอกอะว่าแบบเอ้ยลองโทรเข้าเบอร์นี้ถ้าเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาจะแบบ
อ่า
ให้ฟรีครั้งหนึ่ง
อืม
ภายแบบ หกเดือนอะคือถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์อะ
อืม เออ
โอ้ดี้อะ
โอ ดี ที่บอกว่ารถที่จะมา service เรามาจากตรงไหนสีแดงนี่
อืม
เฮ้ยไม่ใช่เราอยู่ตรงไหนวะ
เราอยู่ตรงสีแดงสิ
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้สีน้ำเงินไว้
อ๋อ อ๋อ
แต่เขามาจากสีแดงไป
โอ้
เฮ้ย
นี่เป็นข้อดีของการที่
ขอบคุณพระเจ้า
โอ้เรายังแบบเข้าศูนย์อยู่
รอเลยครับตอนนี้ครับว่าช่างจะมาตอนไหน
จริงๆก็รอไม่นานมากนะครับเขามีระบบติดตามให้ดูในแผนที่ด้วยนะ สักพักก็มาถึงครับผม
มาแล้วครับผม อ่าดูกระโปรงรถเกิดอะไรขึ้น
ว้า ติดแล้ว โอ้มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
แบตเตอรี่เบื้องต้นอ่อนครับ
แล้วมันจะดับอีกไหมคะถ้าเราขึ้นแบบ
มีโอกาสครับพี่เพราะว่า
มีโอกาส
เมื่อกี้เนาะไอตัวเช็คระบบมันยังสกัดนะ
เอาละครับ เรียบร้อยช่างมาดูให้นะรู้สึกว่าเมื่อกี้เขาตรวจแบตเตอรี่แบตเตอรี่มันอ่อน
อืม
มันก็เลยแบบมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดแต่น้องเขาพ่วงแบตให้ชาร์จเมื่อกี้ แล้วก็บอกว่า ถ้าพี่จะขึ้นไปเที่ยวดอยก็พอได้อยู่ครับ
แต่เราก็กลัว
แต่เราก็เสียวๆนะ
ใช่กลัวว่ามันไป
<laughs> อาจจะ ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนหรือว่าไงไปเช็ครถ
ใช่ เราก็กลัวว่ามันจะแบบว่าไปแบต
ที่ศูนย์ก่อน หมด
ดับข้างบนนี้
ข้างบนน้องบอกว่า
จะลำบากอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไปบ่อย
<laughs>
<laughs> โอเค
service สุดยอดเลย
service สุดเลยโอเคงั้นเราเดี๋ยวไปไปที่ศูนย์กันดีกว่า
อืม อืมเรียบร้อยค่ะเอารถมาเข้าศูนย์เพื่อความสบายใจก่อนขึ้นดอย
อืม
อืม
ให้เขาเช็คเลยให้หมดเลย <laughs> โอเคเมื่อกี้เราก็โทรมาศูนย์นี้นี่ใช่ไหมตอนแรก
ใช่ตื่นเต้นไป เอ๊ะเอนจอย ใช่ใช่ศูนย์นี่แหละนี่ว่าแต่เอนจอยแอบสงสัยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะวันก่อนเอนจอยเปิดไฟอะค้างไว้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองให้เขาเช็คแล้วกันว่ายังไงดีเนาะเดี๋ยวไปนั่งรอก่อน ทุกคนคะในที่สุดก็ต้องพาพริกแห้งมาเข้าโรงพยาบาลแล้วเมื่อกี้พี่บอยพี่บอยเมื่อกี้พริกแห้งถูกหมอลุมอ่ะ
เออเออเอออยู่ตรงนู้นแล้ว
<laughs> นี่คือประสบการณ์การเข้าศูนย์ที่ต่างจังหวัดครั้งแรก
แล้วก็เที่ยงพอดีเลยครับตอนนี้เราก็เลยเดินมากินก๋วยเตี๋ยวข้างๆศูนย์นะครับซึ่งร้านนี้อร่อยมากเลยครับ ได้รับคำแนะนำมาจากน้องพนักงานที่ศูนย์นิสสันครับ
แต่ว่ายืนอยู่นานก็เลยดูของคนอื่นต้มยำน้ำตกเส้นหมี่
ต้มยำน้ำตกโอ้โห ก็มีป๊อกป๊อก
เมื่อกี้ให้ Enjoy ไปสั่งให้นะครับแล้วผมนั่งรอ Enjoy เขากลับมาแล้วก็เล่าใหญ่เลยนะครับว่าเขาประทับใจมากเลยลุงที่ทำเนี่ยทำแบบโหมีความสุขมากๆอยากจะกลับมารีวิวร้านนี้เลยแต่ว่าวันนี้ขอกินก่อนแล้วกันนะครับผม
รสชาติเหมือนกินตอนสมัยเด็กเลยอ่ะ รสชาติเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
น้ำซุปเหรอ
บะหมี่ป๊อกป๊อกนี่มันเหมือนกันทุกทั้งประเทศไปเนี่ย ถ้าร้านไหนมันแบบป๊อกป๊อกที่ที่เขาตีตามหมู่บ้านอะขับรถไปแล้วก็มีป๊อกป๊อก
มันจะอร่อยมาก
และร้านนี้ครับเวลาทุกคนกินเสร็จแล้วนะครับเขาจะเอาจานกับ เศษอาหารที่เหลือเนี่ยไปแยกขยะทิ้งตรงนี้นะครับแล้วก็จานไปเก็บระบบบริการตัวเองที่ดีมากเลยครับ กลับเข้าไปนั่งกินกาแฟรอต่อที่ศูนย์นิสสันครับ ฮะอะไรนะ
เขาบอกว่าถ้าอยากไปข้างนอกอะมีรถไปรับส่งให้ อืม
อืมซึ่งเป็นบริการที่ดีมากเลยครับเขาบอกว่าจะไปเซ็นทรัลก็ได้นะมีรถรับส่งให้แต่ผมว่าโอ้คงไม่ไปไหนแล้วไม่อยากเดินไปไหนกินข้าวแล้วเรียบร้อยขอนั่งรอแถวนี้แล้วกันครับ
เปลี่ยนทุกอย่างใหม่แล้วครับบนรถเรานี่เหมือนได้รถใหม่เอี่ยม
โอ้โห
<laughs> เช็คมาหลายรายการมาก
อืมสรุปหมดไปเท่าไหร่ครับ
เพื่อ หนึ่งหมื่นสามร้อย
อืม
อืม
หลังจากที่ตอนแรกจัดการแค่อะไรนะ
ฮะ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
อืม
อืม
แต่ว่าก็มีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนละ
เออก็เลยเปลี่ยน
หลายอย่างอยู่
เปลี่ยนไปด้วยเลยแล้วกันจัดการทีเดียวเลยเพื่อความปลอดภัย
อืม
ขึ้นดอยครับผม
ไปกันต่อจบการรีวิว
นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันบ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะแล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะได้ขึ้นไปตั้งแต่บ่ายสาม
อืม อืม
มันเลทมานิดหน่อยพอดี มันมีขบวนการว่าจะต้องล้างรถอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วคิวล้างรถยาว
อืม
<laughs> เลยกลายเป็นว่า ไม่ไม่ต้องล้างรถแล้วเอามันรถมาเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคงต้องรีบขึ้นเพราะว่าแต่เราจะ
อืม
เปลี่ยนแผนมาใกล้ขึ้น
อ่า
นะก็คือ ไปขึ้นไปดอยปุย
อืม
ลานกางเต็นท์ดอยปุยนะครับอืม
และนี่ครับศูนย์นิสสันที่เราใช้บริการเมื่อสัก
เนี่ย
ที่เนี่ยคือดอนจันทร์
ครู่นะครับ
เออ
ศูนย์นิสสันดอนจันทร์
เนี่ย สาขาเนี้ย
อืม
บริการดีดี
อืมใช่
แบบว่าประทับใจเลย เข้ามาหลายศูนย์แล้วนิสสันแต่ว่าประทับใจศูนย์บริการนี้มากเลยเนี่ยสาขานี้นะ mark เลยนะครั้งหน้า
ใช่เป็นสาขาใหญ่
มาเชียงใหม่อาจจะได้มาใช้บริการ
<laughs> คืออะไรขับรถขับรถจากกรุงเทพเพื่อเพื่อมาเข้าศูนย์ที่เชียงใหม่
นะ ก็ไม่แน่
เออเหมือนมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออไหนๆก็นะ
อืม
อืม ใช้ได้เลยอ่ะ
อืม ดีประทับใจบริการดีด้วย
อืมพ่นยาฆ่าเชื้อมาแล้วด้วยนะรถนะโอเคนะ
อืม